เทศบาลตำบลพนาขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามเนื่องในวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 13 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2567 ที่วนอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ภายในงานตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาขอเชิญร่วมเฮ็ดบุญตักบาตรพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พิธีบังสุกุล ร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์สรงน้ำเจ้าปู่สรงน้ำพระสงฆ์ เวลา 8 นาฬิกาชมขบวนแห่สงกรานต์ 5 ชุมชน จากสถานีขนส่งไปยังวนอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ เวลา 9 นาฬิกาพิธีเปิดงาน เวลา 4 โมงเช้าจนไปถึงบ่าย 3 ขอเชิญเบิ่งการแสดงมหรสพหมอลำ วาคี สายลมหวนปะทะกนกพร สายหลัก และหางเครื่องโบวีแดน
เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป